The Moon Witchery สวัสดีค่ะ คลิปคลิปนี้ก็จะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์เก่าคนเก่าๆ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำใบ้ หรือว่าสิ่งที่ไพ่อยากบอกกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆก่อนนะคะ สักสามใบเนาะ <laughs> Commitment นะคะ move on spy เข้ากันตรงไหน เอ่อ อาจจะได้ commitment กันหรือคุณกับเขามีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเคยก็ได้ อาจจะเคยแต่งงาน เคยอยู่ด้วยกัน เคยมีความสัมพันธ์ที่ซีเรียสจริงจังกันมาก่อน หรือว่าตอนนี้อาจจะได้อยู่ด้วยกันอยู่อะไรเงี้ย move on นะคะ ก็อาจจะเลิกลากันไปนะคะ จบกันไปต่างคนต่างอยู่ อืม หรือว่าตอนนี้ก็คือเขา เออ เขาไปแล้วนะคะเขา move on ไปแล้ว หรือเป็นตัวคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ เรื่องราวมันจบลงไปแล้วนะคะ มันเป็นไพ่แรนดอมนะคะ เอ่อ คนที่เข้ามาดูพลังงานเนี่ย บางคนอาจจะตรงสองใบ บางคนอาจจะตรงแค่อันเดียวอะไรอย่างงี้นะ อืม สปายนะคะ คือมีใครบางคนเนี่ยแอบสืบแอบส่องดูคุณอยู่เรื่องราวของคุณอยากรู้นะคะ ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ หรือว่าตัวคุณเองก็ได้อาจจะแอบไปส่องเรื่องราวของเขานะคะ อืม ส่องติดตาม แอบดู แอบส่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอบ แอบไปดูที่บ้านก็ได้ หรือว่าแอบดูทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือคำใบ้ของคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าชาวธาตุน้ำนะคะ <coughs> เดี๋ยวมาดูซิว่าภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆคนรักเก่าชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ราชาดาบนะคะ ชาว เอ่อ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ Judgment นะคะ ราศีกันนะคะ Hangman กุมนะคะ The Sun นะคะ เอ่อ ราศีสิงห์ได้ Temperance นะคะ ราศีธนู เด็กถือเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภมังกร ใต้สำรับเป็นอัศวินถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ หมอรู้สึกว่ามันจะมีการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือการที่เคยมีอีโก้ หรือว่าหยิ่งผยอง <laughs> หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้คือคว่ำดาบลงแล้ว ก็คืออาจจะลดลงได้นะคะ แต่ก็ยังมีอีโก้อยู่ แต่ว่าพยายามลดลง ก็คือแบบเหมือนยอม ฉันยอมแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีการตัดสินใจ หรือว่ามีการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ อืม เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนาะ หมอรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่หยุดนิ่งกันไป หรือว่าต่างคนต่างอยู่ แล้วก็แบบมันมีความอึดอัดเกิดขึ้นในความนิ่งนะคะ ความทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แต่หมอรู้สึกว่า อืม จากหน้าไพ่อะหมอไม่เห็นถึงความรักเท่าไหร่ แต่หมอรู้สึกว่ามัน คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะสามารถ อยู่ได้มีความสุขดีนะคะ ก็ ก็อยู่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะได้เจอใครคนใหม่ก็ได้เหมือนกัน นะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงและทำให้เหมือนแบบสามารถมองไปในอนาคตได้ หรือว่าเริ่มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่มั่นคงได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนไกลนี่แหละ แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ อาจจะเข้ามาหาคุณก็เป็นไปได้เหมือนกัน อืม พลังงานเหมือนไม่ได้พูดถึงคนเก่าๆสักเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวหมอขอเปิดไพ่เพิ่มซิคนเก่าๆชาวธาตุน้ำนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะยังเครียดเจ็บปวดเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ ยัง ยัง ยังมีความรู้สึกถึงเขาอยู่ในช่วงเวลากลางคืน หรือช่วงเวลาที่คุณจะนอนแล้วคุณก็นอนไม่หลับอย่างเงี้ย เพราะมันยังคิดถึงยังมีความทรงจำหลงเหลืออยู่นะคะ คุณพยายามเยียวยาตัวเอง แล้วก็ยังมีความหวังว่ามัน มันจะยังเป็นครอบครัวกันได้อยู่ไหม ยังจะได้อยู่ด้วยกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่ว่าความสัมพันธ์อะเดทนะคะ ราศีพิจิกเนาะ ก็ได้จบไปแล้วนะคะ อันนี้ชาวธาตุ เอ่อ ลมมิถุนตุลกุม ราศีกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน อันนี้ราศีพิจิกนะคะ เดท ความสัมพันธ์มันจบไปแล้วอะค่ะ อืม มันก็ยังมีความคิดถึง นึกถึงอยู่นะคะ ชาวธาตุราศีมีนเนาะ Justice ราศีตุลนะคะ แต่มันก็ต้องคิดพิจารณาชั่งใจอะค่ะ ตัดสินใจนะคะ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ เพราะมันเจ็บปวดมามากพอแล้วนะคะ อืม เพราะฉะนั้นการเดินหันหลังออกมา มันคือสิ่งที่ดีที่สุด นะคะ เพราะมันเจ็บปวดมาก ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะคะ แปดถ้วย กรกฎพิจิกมีน นะคะ เหมือนไพ่เดือนนี้คุณจะต้องเดินออกมาให้ได้ค่ะ เพราะมันเจ็บปวดมากเกินไปแล้วเนาะ อืม เหมือนคุณถึงคุณจะคิดถึงเขาเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่ามันเจ็บปวดแล้วมันก็จบไปแล้ว เพราะฉะนั้นการเดินหันหลังออกมาคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองเดือนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไร คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ Peaceful นะคะ อืม yes แล้วก็ within the next few weeks นะ ให้อยู่ในความสงบ <laughs> ความสงบนะคะ จิตใจที่มี ความสงบอะ มันจะทำให้คุณหาทางออกแล้วก็พบทางออก ในชีวิตได้ก็คืออาจจะต้องนั่งสมาธิหรืออยู่กับตัวเอง นะคะ ให้จิตใจมันสงบนะคะ yes ก็คือใช่อะค่ะ มันคือสิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ อืม ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ อาทิตย์สองสามอาทิตย์ข้างหน้านี้นะคะ ขออีกสามใบให้กับคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไร This could be the one หมอคิดว่าคุณจะได้เจอกับเขาคนเนี้ย คนรักใหม่อะนะ อืม This could be the one นะคะ คุณได้พบเจอกับเขาแล้วแหละ อืม คนคนนี้คุณเจอแล้ว คุณเคยรู้จักเขาแล้วนะคะ อืม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามาทำให้คุณแบบมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง Give your relationship a chance นะคะ คนเก่าๆก็มีโอกาสที่จะกลับมาเหมือนกัน ถ้าคุณให้โอกาสเขานะคะ <laughs> Release your ex นะคะ ไพ่ค่อนข้างเหมือนแบบ คือ Release your ex เนี่ย ปลดปล่อย เคลียร์ energy เก่าๆออกไป หรือไปจากคนเก่าๆซะนะคะ เออ มัน มันแปลได้ทั้งสองอย่างอ่ะ มันจะมีคนใหม่เข้ามา แล้วก็คนเก่าก็อาจจะกลับมาด้วยเหมือนกันนะคะ <laughs> ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ลองตัดสินใจดูเนาะ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะ โอเค ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์นะคะ The Moonwitchery หรือว่าทาง Facebook ได้นะคะ ตามหน้าจอนี้เลย หรือว่ากดทางช่องเพิ่มเติมนะคะ จะมีรายละเอียดราคา แล้วก็ช่องทางการติดต่ออยู่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ